คลิปนี้สิมาเฮ็ดด้ามทัพพีให้แม่บ้านใหม่ครับ พอดีอันเก่ามันหักครับพี่น้อง ผมใส่เป็นท่อ พี วี ซี ขนาดสี่หุ่นเอามาเฮ็ดครับ ลองสวมเข้าไปแล้วก็ได้พอดีกันเลยครับผม เพื่อความแข็งแรงผมก็ได้ใส่ค้อนมาทุบเข้าเพิ่มอีกครับ เรียบร้อยแล้วก็แข็งสุดยอดเลยครับ แต่ด้านหลังมันยังเป็นหูอยู่มันน่าสิใส่ลิ่มไม้ได้ ผมก็เลยได้หาเศษไม้มาท่อนหนึ่งครับ ใส่คัตเตอร์มาเหลาจักหน่อยเพื่อสิให้เข้าหูได้ครับผม อีกอย่างก็สิเพิ่มความแข็งแรงได้อีกครับ บ่ให้พวกเศษอาหงอาหารเข้าไปได้อีกพร้อมครับผม ใส่ลิ่มเข้าไปแล้วบัดนี้ผมก็ได้เอาค้อนมาตีเข้าครับ ตีเข้าเรียบร้อยแล้วก็แน่นสุดยอดเลยครับพี่น้อง สวยงามอีกพร้อมครับผม จับได้ถนัดมือเลยครับ บัดนี้ผมก็เอากระดาษทรายมาขัดทำความสะอาดจักหน่อย เพื่อความสวยงามครับผม เพื่อให้สะดวกต่อการเก็บอีก ผมก็ได้เจาะหูอยู่ปลายด้ามไว้หูหนึ่งครับ เอาไว้ทะลอยเชือกแบบนี้ครับพี่น้อง เพื่อเวลาเขาอยากห้อยไว้หม่องใดก็ห้อยได้อีกพร้อมครับ ถ้าทัพพีพี่น้องด้ามหักแบบนี้ก็สามารถเอาวิธีนี้ไปเฮ็ดใส่ได้เด้อครับ เพียงแค่มีเศษท่อ พี วี ซี ขนาดสี่หนก็สามารถเอามาเฮ็ดตามคลิปได้เลยครับผม ก็สวยงามไปอีกแบบเลยครับพี่น้อง ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียการ DIY ของใช้เล็กๆน้อยๆในบ้านในซองเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ จังใดก็ลองเอาไปเฮ็ดใส่เบิ่งเด้อครับผม